มาแล้วโอ้กำมังสวย นี่ครับปลากระมังตัวแรกของทริปนี้สวยครับ เจอแล้วตัวหนึ่งสุดยอด
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
ดีเจหมูอ้วนรีมิก
อยากให้น้องมาซักไม่ดีก็ดีของพี่ไม่ใหญ่เท่าเขาใครของเขามันใหญ่เท่าแขนและใครของพี่มันใหญ่เท่าขาน้องบอกชอบบอกเลยพี่จ๋าแล้วน้องก็ไปกับใครเท่าแขนน้องเคยบอกว่าไม่มีแฟนแล้วน้องก็บอกชอบบอกพี่นะจ๊ะทำไมน้องจะได้มาหลอกพี่ทำไมน้องจะมาแค่แบบนี้น้องไม่คงมองพี่ไม่ดีอย่าหลอกพี่เลยเพราะน้องเป็นฟรีไปไกลๆเธอพี่ไม่เอาน้องอีกที่ผ่านมาแล้วแล้วไปไม่ต้องสนใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาแถวเพชรบุรีนะครับ ก็จะไปแก่งกระจานครับ ตอนนี้มาถึงร้าน อาหารครับ มื้อเช้าของเรานะครับ เดี๋ยวแวะทานอาหารกันที่นี่ครับ นี่ครับร้านบ้านสวนโภชนานะครับ แถวราชบุรีมาทางเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอาหารมื้อเช้ากันครับ แล้ว
เอาเป็นจานใช่ไหม
หมูแดงเพียบเลย ข้าวเปล่าอ่ะ
อันนี้สามอันนะ
เอาขาหมูก็น่ากิน นี่นะเป็ด มื้อเช้าของเรา ลุย
ทำตลอดทั้งวัน ที่พี่ประเคนให้ทั้งที่พี่เอาเงินทองและถวายหัวใจทั้งดวงให้พี่ น้องก็บอกว่าไม่ให้แล้วเพราะคนอย่างพี่ไม่มีอะไรดีขนาดเมื่อวานที่เราจอแจน้องยังคงบอกดูพี่สิระวังไว้นะนางมารตัวน้อยคืนนี้จะจัดให้หนูสามทีให้น้องได้รู้เอาไว้ว่าตัวพี่มีของดี มาดูดูนี่ดิมาดูหัวใจพี่ป่นพี่เพราะวันนี้เธอไปกับเขาไปฉันนั่งเหงาแล้วคุยกับขี้
ฉันนั้นโคตรเสียใจที่เธอบอกเลิกฉันไป
ไอ้ยะไอ้ยะใช่ใช่เฮ้ยอันนั้นมันของเล็กเอก
แล้วให้พี่ทำไงให้น้องไปแล้วหมดใจ แล้วจะให้พี่ไปอปิดอปิดกับใคร
เธอนั้นก็ทิ้งฉันไป แล้วก็ไม่ไปรับแล้วก็ไม่ไปรับแล้วอย่าไปปีนเสาไฟแล้วตอนที่รักกันเธอบอกให้ฉันทำใจแต่มาวันนี้เธอดันมากลับบอกแล้วบอกให้ฉันนั้นทำใจ
เธออย่ามางิ่งงงงิ่งงงงิ่งทำตัวฟริ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิ่งงงงิ่งงงงิ่งทำตัวฟริ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
ถึงแล้วแก่งกระจาน
มาละเว้ยมาละวามาละเว้ยมาละวาใครมีมะกรูดมาแลกมะนาว
นี่โอ้โหถึงแล้ว
เขาซื้อหนูมาเขาพาหนูไปพาหนูไปไหนไปไหนไม่รู้เขาหอมแก้มหนูหนูถอดเสื้อเขาเฮ้ย
ครับตอนนี้มาถึงแก่งกระจานแล้วนะครับ อยู่บนเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะหาที่ตกก่อนครับ ก็จะลำบากนิดนึง เพราะฝนมันตกไม่หยุดครับ เลาะไปเรื่อยๆครับ แข่งครับไปได้ครับ เมื่อกี้ถาม เซียนพื้นที่นะครับเขาตกอยู่ตรงนู้น เขาบอกว่าถ้าจะตกปลากด ให้มาตรงนี้น่าจะ work กว่าครับ ผมก็เลย ทำตามที่เขาบอกนะครับ มาลุ้นกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวรู้กันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า นี่เลยครับหมายเด็ด เด็ดหรือเปล่าไม่รู้ครับ <laughs> ไม่เคยมาเลย เดี๋ยวมาลองลุ้นกันครับ นี่ครับเอาแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวกลับลำก่อน โอ้ตรงนี้ไปได้นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงที่แก่งแล้วนะครับแก่งกระจานนะครับ ตรงใกล้ๆสันเขื่อนนะครับ นี่นะครับให้ชมบรรยากาศครับ ตรงนี้นะครับสันเขื่อนนะครับ เราวิ่งลงมา ทางที่ไปบ้านจัดสรรเยอะๆนะครับ มี บ้านพักนะครับ แล้วก็ลงมาที่ แก่งนี้ได้นะครับ เราลองมาตกปลาตรงนี้ดูนะครับ วันนี้เตรียมเหยื่อปลากดมานะครับ ของสุรสิทธิ์ฟิชชิ่งนะครับสั่งมาทางเฟซนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะได้ผลไหม ครับเดี๋ยวประกอบเบ็ดแป๊บนึงครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ แก่งกระจานนะครับ นี้น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานกันจะได้ตัวไหม ประกอบไปกันครับ นี่นะครับเหยื่อหมักสุรสิทธิ์นะครับ เคยไปใช้ที่เมืองกาญกินดีครับ อันนี้ลองมาที่แก่งกระจานดูบ้าง เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปชมกัน เตรียมเหยื่อกันครับ กินใช้ได้นะครับนี่ ปัญหาตอนพันนี่นะครับ เพื่อนลงครับต้องระวัง นี่นะครับ ทำยาวๆอย่างนี้ครับ จะได้ ครับประลองกันครับหมายแรก ครับไปเลยครับ หมายแรกไปแล้ว หมายที่สองตามไป หลังจากรอมาเป็นชั่วโมงครับเหยื่อหมักยังไม่ทำงานครับ เดี๋ยวลองเหยื่อขนมปังดูบ้างครับ ดูที่จะได้เรื่องไหม ปลาเขื่อนมันก็เล่นยากอย่างเงี้ยครับ
ดีเจหมูอ้วนรีมิก
ก็เม็ดโฟมนะครับ ลงไปอีกคันนึง ลุ้นกันต่อ <laughs> น่าเข้าไปนะ ทำไมไม่เอากล้องไปด้วย เอาทำงานแล้ว เอาแล้ว ไม่รู้มาแล้ว ปลาตัวแรกของคลิปนี้ มีตะกร้อนะ ดูกันว่าปลาอะไร แล้วมาแล้วโอ้กระมังสวย นี่ครับปลากระมังตัวแรกของคลิปนี้ สวยๆครับ ประเดิมแล้วตัวนึงสุดยอด ประเดิมกระชังแล้ว
มาแล้วเนี่ย
ปลาตัวแรกชึบ เอาได้มาแล้ว
มาแล้วเนี่ย
ปลากระมัง ครับหลังจากที่ได้ผลจากตะกร้อนะครับ ก็ทำงานครับ ก็ต้องเปลี่ยนมาใส่ตะกร้ออีกชุดหนึ่ง เราจะหมักไว้2คันตะกร้อ2คันครับ ไปดูกันต่อ อีกแล้ว กระมังมาอีกแล้ว กระมังตัวที่สองครับแม่มาติด
ไม่แล้ว
มาอีกแล้ว
ว่าแล้วว่า
ใส่ เปลี่ยนแก่งกระจานจะมีแต่กระมังซะละมั้ง กดไปไหนหมดเนี่ย หลังสองตัวแล้ว อันนี้ไม่แห้วแล้วครับ อยู่อีกแล้ว อยู่แล้วไปแล้ว
ไปแล้วกำลัง
มาอีกแล้ว
โอ้ย กำลังมา
ปลาอะไรมาลุ้นกัน ตัวที่สาม โอ้โหอ้าวหลุดเลยหมอจะโมอยู่ หลุดไปแล้ว แต่จะกำมังเหมือนเดิม พลาดแล้ว โอ้โหแน่นตึกเลยเลยวะ โอ้โหติดต่อ เอาต่อไปแล้ว
มันโตแล้ว อะไร
ไม่มาซะด้วย สาย PE ยังไม่มา งานเหนื่อยนะครับ ต้องสละอีกแล้ว
ไม่สายมัน
มาไม่ได้อุปกรณ์ก็เสีย ไกลไปหน่อย
ฝนตกทำไมไม่สอนเลย ไม่รู้
ไปแล้วตะกร้อลูกหมาน เฮ้ยทำไมเบาจังวะ ทำไมกัน ยืดตลอด
มาไม่ยาก
ติดเปล่าวะ ติดแล้ว
กินนะ
ไม่ติด โอ้โหติดแต่ตัวเล็ก ตัวแค่เนี้ย โถ
แกไปเอามาแม่
ตั้งแต่เช้านี่ฝนตกยังไม่หยุดเลยนะครับ มันมีพายุเข้านะครับมาวันพายุเข้าพอดีครับ นี่ก็บ่าย 3กว่าแล้ว มันจะได้ปลาไป3ตัว หลุดไป 2-3 ตัวนะครับ ก็ขาดไปลูกหนึ่ง นี่ครับบรรยากาศยามเย็น เขื่อนแก่งกระจานนะครับ เรือเยอะแยะเลยครับวันนี้ มาแล้วครับ เรือเร็วครับนู่น เมื่อกี้จะตกตรงนู้นนะครับเห็นเรือเร็วมากันเยอะเลยย้ายมานี่ มันเขาแล้วครับ แต่ผมไม่มันครับปลาไม่กิน เดี๋ยวหมักไม่ได้ผลนะครับ นี่เหลือตะกร้อลูกเดียวเองความหวัง เดี๋ยวหมักไม่ทำงานครับ ลุงหลิวก็ลงไปคันหนึ่งก็ไม่ทำงาน ครับหลังจากตกมา3 ชั่วโมงได้ ปลาก็ได้แค่3 ตัวครับ นี่ครับ สรุป ได้ปลา3 ตัว <laughs> ให้พอกินครับ ได้น้อยปล่อยไปก่อน เยอะๆค่อยเอาไปแกงครับ ไปโตครับ หมดเบ็ดกันดีกว่าครับ ไม่ work ครับ ปลากดไม่ทำงานครับ ถ้าตะกร้อเยอะๆก็คงได้ปลาเยอะครับมีตะกร้อมี2ลูกเอง ครับสรุปว่าเก็บเบ็ดครับ ครับก็ต้องลากันเพียงนี้นะครับ ตกไปก็คงไม่ได้ตัวเพิ่มนะครับ เย็นแล้วด้วย ฝนก็ซาลงไปเยอะแล้วครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้ก็อย่าว่ากันนะครับ เตรียมไม่พร้อมเท่าไหร่ครับ ไว้ รอความมันคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย ไม่ได้เรื่องครับคลิปนี้ <laughs> เอาวิวสวยๆไปชมก่อนแล้วกัน บรรยากาศดีครับ แต่ปลาไม่ดีครับไม่ได้อ่อยไว้ครับ นี่นะครับบรรยากาศ เขื่อนแก่งกระจานนะครับหมายฟรีนะครับ ลงมาตกได้เลยนะครับ แต่ปลาก็แล้วแต่ดวงนะครับ บรรยากาศสวยๆครับหลัง สันเขื่อนนะครับนี่นะครับ ลากันไปก่อนครับ นะ ไปกลับบ้านแล้วครับลาแล้วแก่งกระจาน ขึ้นเขา บรรยากาศสวยงามครับ แต่ปลาไม่ได้เรื่องครับ ไม่ได้ติด มาแล้วแก่งกระจาน ไม่ได้ปลาก็เก็บภาพสวยๆไปฝากกันนะครับ ใครสนใจมาเที่ยวแก่งกระจาน ขึ้นมาบนสันเขื่อนครับวิวสวยๆครับ นี่ครับลงแล้ว